สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมมีข่าวด่วนข่าวหลุดข่าวรั่วมาบอกครับผมเกี่ยวกับ War Robot แปดจุดห้า Halloween Event เว้ยเฮ้ย อ่านี่ผมก็ได้รับข่าวแจ้งมาครับผมอ่ะแล้วผมแปลเป็นไทยมาให้เพื่อนๆดูมาดูกันเลยผมว่าข่าวแรกนี่อะไรเนี่ย สำหรับอันนี้นะครับผมข่าวแรกเลยมีนักบินใหม่มาสองคนครับผมซึ่งคนแรกนี่นี่เลยครับผมชื่อมาคัสเป็นหุ่นของแองเกอร์ครับนะหุ่นยังไม่มาเลยนักบินมามีข่าวหลุดมาแล้วเพิ่มเวลา skill ให้แองเกอร์ยี่สิบวินาทีไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมอันนี้ก็จากห้าวิเป็นหกวิ <laughs> เพิ่มขึ้นวิเดียวอะไรเนี้ยวิเดียวเองเหรอ คนที่สองครับผมอันนี้ของมาเว้ยเฮ้ยอันนี้ค่อนข้างที่จะแบบโอเคนะ เวลามาใช้ skill ครับผมเวลาโยนเจ้าตัวเล็กออกไปเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้เจ้ามาอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมรวมกันเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และตอน skill จบครับผมเจ้านักบินคนนี้จะเพิ่มเลือดให้มาหรือว่า heal เลือดให้เจ้ามาครับผมแต่ว่าจำนวนการ heal เลือดเนี่ยขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าตัวเล็กของเราครับผมว่าตอนที่เราปล่อยออกไปเนี่ยมันยิงทำ damage ได้เท่าไหร่อ่ะยิ่งเจ้าตัวเล็กของเราเนี่ยทำ damage ได้เยอะนะ ไอ้มาของเราก็ได้รับการ heal เลือดขึ้นเยอะครับผมอันนี้ผมว่าโอเคนะ แต่ว่าคนกัปตันไคลมันก็ดีอยู่บ้าเออเนอะ มันก็แบบยิงรัวๆไงถ้าเกิดอ่ะกับไม่มีกัปตันไคลเนี่ยตัวเล็กมันก็ยิงรัวน้อยลงเงี้ย damage ก็จะได้ไม่เยอะเท่ากับกัปตันไคลครับผม สามครับนี่โมดูลใหม่เว้ยโม Amplify ครับเป็นโมดูลที่ป้องกันเว้ย อันนี้ผมว่าแบบเฮ้ยมันมันมันเวอร์นะอันนี้เวอร์นะ คือว่าเวลาเราติดตั้งเจ้าโมดูลตัวนี้ใช่ไหมเราจะเพิ่มความเร็วด้วยเพิ่มเลือดให้เราด้วยแต่ว่าทุกๆ สองหมื่น ครับผมที่เราได้รับความเสียหายนะ มันจะได้รับ damage การ heal เลือดเล็กๆเล็กๆน้อยๆครับผมสซ้อนกันสูงสุดที่หกสิบครั้งแต่ว่าระหว่างนั้นเว้ยถ้าเกิดเราสะสมได้สามสิบครับผมเราจะป้องกันการแช่แข็งคือหุ่นเราจะไม่โดนแช่แข็งได้เลยถ้าซ้อนกันหกสิบ หุ่นเราจะไม่โดนล็อกขาเว้ยแล้วถ้าเกิดซ้อนกันเก้าสิบครับผมหุ่นเราก็จะไม่ได้รับการลด damage หรือว่าจะไม่มีปืนแดงเลยโอ้โห การแช่แข็งการล็อกขาการลด damage สุดยอดเกินไปแล้วแล้วแถมแบบเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วได้อีกต่างหากโอ้โห เวอร์ อันนี้เวอร์จริงๆครับผม มองบนกันเลยทีเดียว <laughs> แล้วถ้าเกิดซ้อนกันหลายอันครับผมมันก็จะได้ความเร็วขึ้นมันเลือดมากขึ้นแต่ว่ามันจะสะสมกันไม่เต็มเหมือนแบบสมมติถ้าเกิดเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันเดียว ใช้สองอันมันจะไม่เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะเร็วขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับ ไอ้เจ้า Overdrive Unit ครับผมอ่าซ้อนกันแต่ว่ามันจะไม่ได้แต้มสูงสุดของมันนะอืมโกงจริงๆแหละ ต่อไปครับผมนี่มีเงินสกุลใหม่มา คืออันเก่าก็จะหาไม่ทันอยู่แล้วอะ มีอันใหม่มาอีก โอ้ my god แต่ว่าเนื้อเงินสกุลใหม่มันเป็นโทเค็นเพื่อที่จะอัปเกรดอย่างเดียวเลยใช้อัปเกรดหุ่นอาวุธครับผม แต่ว่าไอ้เนี้ยมัน มันสามารถหาได้จากตลาดมืดกล่องอีเวนต์ leaderboard ครับผมรางวัลการต่อสู้ quest ต่างๆนะสำหรับขึ้น เอ็ม เค สาม นะผมถ้าเกิด อัพธรรมดาเนี่ยมันก็เป็นใช้ เอ จี ธรรมดาครับ เพราะว่าบางคนไม่อยากอัพ เอ็ม เค สาม ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีทองไงใช้ หนึ่งพันห้าร้อย ทองแล้วแบบปืนสี่กระบอกเนี่ยโอ้โห ใช้ทอง หกพัน มันเยอะมากนะเขาก็เลยอ่ะออกอันนี้มา ส่วนตัวผมว่า มันค่อนข้างที่จะโอเคนะผมสำหรับ ผู้ที่เล่นเยอะเว้ยแต่ว่ามันหาทองยากจริงๆครับผม เอ จี หาง่ายจะมาจากการเล่นต่างๆจากการสู้ครับผมแต่ว่าทองเนี่ยหายากมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาครับผมสามารถหาได้จากนู่นนี่นั่นต่างๆครับแต่ว่า จะมาใน แปดจุดห้า หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ชัวร์นะแต่ว่ามีเงินสกุลใหม่มาแน่ครับผมอาจจะเป็นอัปเดต แปดจุดหก ก็ได้อันนี้ไม่ชัวร์ สุดท้ายครับ ป้อมปืนยันแม่ฝ่ายสนับสนุนครับผมเพราะโดยปกติตอนนี้ไอ้ป้อมปืนของเราเนี่ยมีสีทอง เฉพาะไอ้ตัวโล่กับตัวยิงใช่ไหมแต่ตอนนี้ครับผม มีแบบฮิวเลือดมาให้แล้วอ่ะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเค แต่จะหาได้หรือเปล่านี่แหละ หายากเหลือเกินในป้อมปืนเนี่ยแม่แล้วก็ skin พิเศษหรือสีพิเศษครับผมมีโกธิกมาอ่าย้อนยุคหน่อย Gothic Fencer ครับผม Sinister Claw Sinister Talon อันนี้เฮ้ยปืนใหม่ยังไม่ทันเข้าเลยอ่ะคือแบบมี skin พิเศษมารอแล้ว <laughs> อ่าเหมือนไอ้น้ำแข็งไอ้ตะกอนว่าไอ้ Sinister เนี่ยนึกออกว่าแบบที่เป็น ไอ้ปืนน้ำแข็งไอ้กลาเซียหัวลิง <laughs> ใช่ไหมแล้วก็เป็นหัวมังกรต่างๆครับผมไคโอหัวมังกรนะประมาณนั้นครับผมโอเค ข่าววันนี้ครับผมข่าวด่วนข่าวหลุดข่าวรั่วสำหรับ แปดจุดห้า Halloween Event ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมตอนแรกว่าจะทำคลิปสั้นเลยแต่ว่าคลิปสั้นมัน ไม่สามารถบอกรายละเอียดทั้งหมดได้ทันไงแค่หนึ่งนาทีครับผมห้ามเกินหนึ่งนาทีคลิปสั้นก็เลยมาทำเป็นคลิปปกติดีกว่าเนาะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ ทุ่มหนึ่งวันนี้ <laughs> สวัสดีครับผมบ๊ายบาย บอลเลย